การพูดแสดงความคิดเห็นมีเทคนิคอย่างไร จุดเริ่มต้นจากการฟัง ดู สู่การสรุปใจความ ฝึกจับประเด็นและโครงเรื่องหลัก การฟังและดูบ่อยๆ จะช่วยให้แยกแยะได้ว่า ส่วนใดคือสาระสำคัญ และส่วนใดเป็นเนื้อหาที่ตัดออกได้ สรุปแนวคิดก่อนพูด เมื่อตัดเนื้อหาที่ไม่สำคัญออก จะเห็นแนวคิดหลักของเรื่อง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญก่อนการแสดงความคิดเห็น การพูดอย่างมีเหตุผล การแสดงความคิดเห็นต่อผู้อื่น ต้องผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ และนำเสนอผ่านการพูดที่ใช้เหตุผลรองรับเสมอ 4 รูปแบบการพูดแสดงความคิดเห็น เชิงสนับสนุน พูดเพื่อเสริมความคิดเห็นของผู้อื่น โดยพิจารณาแล้วว่าความคิดเห็นนั้นมีประโยชน์และเป็นสาระต่อส่วนรวม เชิงขัดแย้ง ใช้ในกรณีเห็นไม่ตรงกัน ควรระวังเรื่องภาษา ใช้เหตุผลสนับสนุน และไม่ใช้อารมณ์เพื่อเลี่ยงความขัดแย้งส่วนตัว เชิงวิจารณ์ การวิจารณ์อย่างเป็นกลาง ไม่ใช้อคติ เช่น การวิจารณ์ละคร รายการทีวี หรือภาพยนตร์ โดยสามารถแสดงได้ทั้งความเห็นด้วย หรือเรื่องที่ไม่เห็นด้วย นำเสนอความคิดใหม่ การแชร์ไอเดียใหม่ๆของตนเองที่คิดว่าเป็นประโยชน์ เช่น การเสนอไอเดียสร้างสรรค์ในที่ประชุม